สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของทางเฟดนะครับหรือว่า ท่านประธานเฟดนั่นเองนะครับผมคุณเจอโรม พาวเวลเนาะที่ได้ออกมาให้สัญญาณที่ตอนนี้เราควรที่จะต้องมาตั้งหลักกันใหม่แล้วก็มองดูซิว่าเฮ้ยอนาคตมัน จะยังดีอยู่ไหมนะครับผมซึ่งก็เอาข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้เอามาแบ่งปันกันนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาข้อมูลต่างๆวันนี้ไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ Dollar Index น้ำมัน ไฟฟ้า ที่ทางยุโรปนะครับผมรวมถึงเรื่องของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตที่ก่อนหน้านี้มีข่าวในเรื่องของการที่จะเพิ่มสัดส่วนหุ้น ให้กลายไปเป็น 50% เนาะของหุ้น Occidental นะฮะ ซึ่งเขามองว่าจะไปต่อหรือไม่สำหรับน้ำมันนะครับนี่ก็คิดว่าข้อมูลต่างๆสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปมากๆเลยนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันผมขอสละเวลาเพื่อนๆ2วินาทียังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยเนาะรวมถึงเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับ Exchange ชื่อดังอย่าง OKX นะครับยังไงอย่าลืมกดไปสมัครได้นะครับเพราะว่าการเป็น partner กันในครั้งนี้เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียม สำหรับการเทรดลดไปกว่า 20% เนาะยังไงก็กดเข้าไปสมัครกันก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่คุณเจอโรม พาวเวลกันก่อนเลยละกันนะครับหรือว่าท่านประธานเฟดนั่นเองเนาะที่ตอนนี้ก็หลายคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะ แทบจะทุกที่เลยนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็อันนี้เป็นรูปขำๆนะฮาๆนะครับโดยว่าหลังจากที่คุณเจอโรม พาวเวลได้ออกมาย้ำเตือนหรือว่าแสดงจุดยืนว่า จะไม่ลดละความตั้งใจที่จะ เดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะสยบในเรื่องของเงินเฟ้อหรือว่า คนที่ยังมองโลกในแง่ดีก่อนหน้านี้นะว่าเฮ้ยโอเคตัวเลขทุกอย่างมันเริ่มโอเคนะชักเริ่มใช้ได้นะครับผม มีโอกาสไหมที่ทางเฟดจะเริ่มที่จะไม่โหด หรือว่าไม่แบบ hawkish หรือว่าแบบเฮ้ยโอเคผ่อนปลนหรือว่าลด ลำดับการขึ้นดอกเบี้ยลงมาได้หรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้ก็หลายคนคิดแบบนั้นนะครับซึ่งในอีเวนต์นี้เรียกได้ว่าไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม แต่ที่แตกต่างก็คือ ทำให้เรามั่นใจว่าท่านลุยต่อนะครับผมซึ่งก็เลยจะทำให้ตอนนี้ถ้าเราดูข้อมูลของ ดาวโจนส์นะครับ NASDAQ ดาวโจนส์ร่วงลงไปกว่า 1,000 จุดโอ้โห ใช้ได้เลยนะครับผม 1,000 จุด NASDAQ 498 จุด Bitcoin ก็ 6.7% นะครับ Ethereum 12% นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Facebook ของดร.กอบศักดิ์นะยังไงถ้าใครต้องการที่จะไปดูบทวิเคราะห์ของทางคุณเจอโรม พาวเวลเต็มๆเนี่ยก็เข้ามาดูได้ที่ทางเว็บไซต์ Facebook ดร.กอบอันนี้ได้นะครับผมค่อนข้างเยอะเนาะผมก็เอามาแบ่งปันคร่าวๆนะครับผมซึ่งการที่ทางคุณเจอโรม พาวเวลได้ออกมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าแสดงจุดยืนเนาะแล้วก็ ความตั้งใจที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ 2% ให้ได้นะครับซึ่งไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่ขยายตัวต่ำกว่าปกตินะครับหรือว่าคนต้องตกงานหาเงินยากขึ้นใช้ชีวิตลำบากเพิ่มมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เขามองเอาไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นต้นทุน ที่ต้องจ่ายนั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขามองว่าโอเคถ้าเราไม่สามารถที่จะจำกัดเงินเฟ้อได้เนี่ยมันจะแย่หนักกว่านี้คือไอ้ที่คุณเห็นแย่ๆที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยโอเคมันจะแย่หนักกว่านี้ถ้าเราแก้ไขปัญหาของเงินเฟ้อไม่ได้อันนี้เป็นมุมมองของเขาเนาะก็ต้องรอดูว่าจะยังไงนะครับในอนาคตแต่ก็ถือว่าแสดงความมั่นใจว่า เฟดจะไม่กลับหรือว่าจะไม่ใจอ่อนนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าวสารนะก็มีหลายข่าวพาดหัวนะฮะ Fed will pivot นะครับหรือว่าจะปรับเปลี่ยนนโยบายให้มันไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าตัวเลขต่างๆที่มันดีที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้เนาะก็เรียกได้ว่าปราศจากเยื่อใยนะครับอันนี้เป็นคำพูดของดร.กอบนะก็ทำให้เราได้รู้ว่าโอ้โหไปจริงๆนะครับผมสำหรับทางคุณเจอโรม พาวเวลเนาะซึ่งก็ ใน Twitter ของคุณจิมนะฮะก็ได้ออกมาบอกนะครับผมว่า8นาทีที่ผ่านมานะฮะเรียกได้ว่าโฟกัสแค่คำว่า ไม่กลับนะครับผมหรือว่าลุย ลุยอย่างเด็ดเดี่ยวประมาณนั้นนะฮะซึ่งทางที่ Fed Stay the Course หรือว่า ยืนยันว่าจะไปทางนี้อยู่เนี่ยหรือว่าจะโหดอยู่ต่อไปเนี่ยก็หมายความว่า DXY หรือว่าเงิน Dollar Index มีโอกาสที่จะทะยานเติบโตต่อไป หรือไม่นะครับแต่ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัว Dollar Index ก็เลยดูว่าเติบโตขึ้นมา ตอนแรกเป็นในส่วนของ Double Top ถูกต้องไหมที่เรามองกันนะครับผมว่าโอเคมันโดนแนวต้านสำคัญเนาะซึ่งถ้ามันไม่ลงแล้วถ้ามันกลับไปมันเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็น Cup and Handle แล้วขึ้นไปแบบนี้ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับผมว่าสินทรัพย์ต่างๆก็มีโอกาสที่จะ down more นะนี่เป็น ข้อมูลของคุณเควินนะครับใน Twitter นะก็ต้องรอดูนะครับผมว่า DXY มีโอกาสที่จะเติบโตพุ่งขึ้นไปได้หรือไม่ซึ่งถ้ามันเติบโตพุ่งขึ้นไปก็คงจะไม่แปลกใจอะไรที่หลายๆสินทรัพย์จะได้รับผลกระทบไปเต็มๆนะครับแต่ตอนนี้โอ้โหดอลลาร์แข็งมากๆแล้วนะจะแข็งอีกเหรอครับหรือว่ายังไงฮะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะครับประกอบกับในขณะนี้นะครับน้ำมันดิบ เวสเท็กซัสนะครับผมเรียกได้ว่าปรับตัวสูงขึ้นไป ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย มีในเรื่องของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า OPEC นะครับ อาจที่จะลด การผลิตนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้น้ำมันก็ถ้าเราดูนะครับผมข่าวหน้าข่าวในไทยเนาะพรุ่งนี้น้ำมันปรับตัวขึ้นนะครับราคากลุ่มน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์คือเรียกได้ว่ารีบให้เราไปเติมน้ำมันกันนะช่วงนี้นะครับผมก็ก่อนหน้านี้พุ่งขึ้นมาแรงถูกต้องไหมแล้วก็ drop ลงไปรอบนึง ตอนนี้ชักเริ่มมีอาการว่าเหมือน จะขึ้นอีกแล้วหรือไม่นะครับผมซึ่งถ้าน้ำมันขึ้นไปอีกเนี่ยก็เลยดูว่าถ้าเราดูในเรื่องของความสัมพันธ์กับ น้ำมันดิบนะครับกับบิตคอยน์เรียกได้ว่าถ้าน้ำมันดิบร่วงลงไป ราคาบิตคอยน์ก็ขึ้นมาถ้าน้ำมันดิบ เติบโตพุ่งขึ้นมาราคาบิตคอยน์ก็มีโอกาสร่วงลงไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแหละเนาะที่ก็ค่อนข้างสอดคล้องนะครับแล้วก็เวลาที่น้ำมันมันสูงขึ้นเนี่ยโอเคการใช้ชีวิตมันค่อนข้างยากอยู่แล้ว เศรษฐกิจก็ คงไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับผมถ้าน้ำมันเติบโตสูงขึ้นค่าต้นทุนของใช้ต่างๆมันก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรถ้าน้ำมันสูงต่อไปอีกเนี่ย ก็น่าที่จะทำให้ Bitcoin หรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆหุ้นต่างๆมีโอกาสที่จะเจอ ภาวะที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักนั่นเองยังไงต้องรอจับตา สำหรับสิ่งต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีข่าวนะครับของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะที่เตรียมที่จะซื้อหุ้นของ Occidental ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมที่ถืออยู่ราวๆ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20 ต้นๆมั้งให้ขึ้นไปเป็น 50% นะครับผมหลังหน่วยงานกำกับแล้วก็ดูแลในเรื่องของว่ามันจะผูกขาดอะไรหรือไม่เนี่ยเรียกได้ว่าไฟเขียวนะครับก็ถือว่าโอ้โหซัดหนักหรือว่าจัดหนักอยู่พอสมควรสำหรับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันหรือว่าเขามองว่าน้ำมันจะไปอีกไกลหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็โอ้โหเรียกได้ว่าเตรียมรับมือกับค่าครองชีพที่มีโอกาสจะสูงขึ้นในอนาคตได้เลยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ แหมโหดอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับตอนนี้ถ้าเราดูในเรื่องของที่ทางยุโรปนะฮะในเรื่องของค่า ไฟฟ้านะครับโอ้โห สูงแบบคือถ้ามันสูงประมาณ 75-100 ยูโรเนี่ยอันนี้ถือว่าแพงแล้วเนาะแต่ถ้าเราดูนะครับโซนนอร์ดิกนะครับสวีเดนฟินแลนด์เนี่ยโอ้โหปาเข้าไป400เกือบจะ500นะครับถือว่าโหดมากๆลัตเวีย500กว่านะครับเยอรมัน600นะครับฝรั่งเศส600อังกฤษคือโอ้โหค่าในเรื่องของ ไฟฟ้า to the moon อยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทางยุโรปก็ค่อนข้างกระอักกระอ่วนไม่ว่าจะเป็นค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าไฟในขณะนี้นะครับยังไงก็ ขอให้ไม่มาถึงบ้านเราแล้วกันนะ <laughs> บ้านเราตอนนี้โอเคค่าน้ำมันแพงก็โอเคนะครับก็ไม่ค่อยโอเคหรอกแต่หมายถึงว่าโอเคยังมีค่าน้ำมันแพงถูกต้องไหมแต่ค่าอย่างอื่นยังทรงๆอยู่ก็อย่าให้มันแพงไปกว่านี้เลยนะครับไม่อย่างนั้นพวกเราหาเงินไปเท่าไหร่ก็อาจที่จะ มีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะเพิ่มมากขึ้นนะอย่างไรระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ราคาบิตคอยน์ก็ต่ำกว่า 20,000 เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลา ในตอนปี 2014 นะครับผมเรียกได้ว่ามาแตะเลข1นิดๆนะยังไงก็ขอให้ไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วกันนะขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆคริปโตด้วยแล้วกันนะฮะรวมถึงนะครับอันนี้เป็นมีมสนุกๆเนาะก็คือคุณจิมครามเมอร์นะครับหลายคนก็ชอบสวนอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็น คนฮาไปแล้วนะครับผมในจริงๆก็นานแล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ถูกหยิบยื่นมาหยิบยกมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณจิมครามเมอร์ก็พาดหัวข่าวนะครับว่าเขามองว่า เดือน June นะครับผม หรือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หลุมแล้วนะครับหลุมแล้วเพื่อนนะครับผมก็เรียกได้ว่าพอออกข่าวมาในวันที่ 24 สิงหาปุ๊บยับเลยนะครับยับเลยก็ถือว่าเราได้ถูกเตือนไปแล้วนะสำหรับคุณจิมครามเมอร์นะครับเรียกได้ว่าคุณจิมครามเมอร์ บอกหุ้นตัวไหนก็ต้องสวนประมาณนั้น อันนี้ขำๆนะนี่ขำๆนะฮะ ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EBOOK เล่มๆนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดปุ่มด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะผมมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สามารถจะใช้บัตรเครดิตในการจ่ายได้ แล้วก็ได้ส่วนลด 100 บาทนะยังไงก็ลองกดเข้าไป จ่ายกันได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การ support แล้วก็ที่สั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มๆนี้นะครับ ผมยังไงก็เข้าไปดูแล้วก็ รอรับในเรื่องของการอัปเดตเนื้อหาในอนาคตเพิ่มขึ้น ได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเนาะโอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับผม ยังไงก็ขอให้วันหยุดสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดที่ดีนะครับ สวัสดีครับ